ปีนี้นะครับ เป็นการประกวด ปีที่ 20 นะครับ มีหนังสือการ์ตูนส่งเข้ามาพอประมาณ 26 เล่มถือว่าใช้ได้ทีเดียวในสภาวะซึ่งตลาดหนังสือกำลังเขาเรียกว่าประสบปัญหาอยู่พอสมควร แล้วก็คณะกรรมการเราเนี่ยได้พิจารณาจากจำนวนที่ส่งเข้ามาแล้ว คัดให้ได้ 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อควันหลงและหมอกขาว เป็นหนังสือการ์ตูนซึ่งผู้วาดเนี่ยนะครับผมดูแล้วเขามีฝีมือในการวาดภาพอย่างมาก ผลงานที่เขียนออกมาเนี่ยเทียบกับสากลได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผู้เขียนผู้วาดเนี่ยมีความลึกซึ้งในการถ่ายทอดเรื่องราว เรื่องของครอบครัวผ่าน ตัวละครคือเด็กหญิงและเด็กชาย แล้วก็มีสัญลักษณ์ก็คือแมวเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในเรื่องราว เป็นเรื่องของความอบอุ่น การตามหาครอบครัวหรือว่าเขาเรียกว่ามีความการปลอบประโลมใจของ ความที่จะต้องสูญเสียคุณยายหรือว่าสูญเสียครอบครัวไป และที่สำคัญก็คือมีความเข้าใจเรื่องของความอบอุ่น ความผูกพันของครอบครัว แม้ว่าจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่เขาทำความเข้าใจได้ว่า คนเราเมื่อมีสัมพันธภาพที่ดี แน่นแฟ้นแล้วก็อบอุ่น ให้ความเอาใจใส่รักใคร่กันเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นครอบครัวเดียวกันได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีสายเลือดเดียวกัน ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นแนวคิดหรือว่าวิธีการที่ผู้เขียนสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างเขาเรียกว่าก้าวหน้าแล้วก็ลึกซึ้งอย่างมากเลยนะครับ สำหรับเล่มที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคนรักหมา มีเรื่องของหมาซึ่งเขาสามารถจะเก็บ อารมณ์ แล้วก็เรื่องของเขาเรียกลักษณะนิสัยของหมาที่เขาเลี้ยงเนี่ยได้อย่างละเอียดมาก แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวสนุกสนาน เป็นเรื่องของเขาบอกว่า10อย่างที่เขาเกลียดหมาของเขาหมาเขาชื่อเม่าไห่ ซึ่งผวนกลับมาก็คือไม่เห่า เขาเป็นหมาบาเซนจิ ซึ่งบอกว่าไม่เห่า แต่หอนเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาสามารถจะเขียนแล้วก็ บรรยายภาพแล้วก็มาหักมุมตอนท้าย ทำให้เรื่องราวมันสนุกที่สำคัญคือผู้วาดเนี่ยมีฝีมือในการเขียนภาพลายเส้นสวยมากแล้วทันสมัยมากเลยนะครับ เราต้องบอกว่าประสบปัญหาในปีก่อนๆก็คือเรื่องของสภาวะการตกต่ำของตลาดหนังสือนะครับ อาจจะมีจำนวนส่งน้อย แต่ปีนี้ถือว่ากลับเข้ามาส่งได้เยอะขึ้นพอสมควร แนวคิดของการ เขาเรียกว่า ผลงานของหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการขึ้น การวาดภาพที่สวยขึ้น การถ่ายทอดเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนักเขียนการ์ตูนกับ ผู้สร้างสรรค์เนี่ยอาจจะเป็นคนละคนหรือว่านักเขียนการ์ตูนคิดเรื่องเองก็ตาม เป็นเรื่องที่สามารถจะถ่ายทอด สะท้อนตัวตนของนักเขียนการ์ตูนออกมาได้มากกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทำให้หนังสือเนี่ยมันรู้สึกว่ามีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ท่านที่มีฝีมือในการวาดรูปนะครับ หรือว่าเขียนการ์ตูน อาจจะเป็นนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่ ซึ่งกำลังรอสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยนะ หรือว่าผู้ใดที่มี สำนักพิมพ์พิมพ์ผลงานของท่านอยู่แล้วเนี่ยอยากจะให้ช่วยส่งผลงานเข้ามาประกวดกันให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ารางวัล Seven Book Award เนี่ยถือว่าให้ความสำคัญกับผู้สร้างสรรค์งาน ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมก็ดี หรือคนเขียนภาพก็ดี หรือแม้แต่นักเขียนการ์ตูนก็ดีเนี่ย เรามีรางวัลซึ่งถือว่า มากพอสมควรทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญก็คือปีนี้เราจัดมา 20 ปีแล้ว ได้เขาเรียกว่าให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริมให้กับพวกที่อยู่ในวงการวรรณกรรม พวกทำหนังสือเนี่ยอย่างมาก อยากจะเชิญชวนนะครับ ช่วยส่งผลงานเข้ามา เพราะว่าไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะเป็นตัวผู้เรียกว่า ผู้ที่กระตุ้นให้วงการหนังสือเนี่ยตื่นตัวฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกนะครับ ที่สำคัญก็คือนอกจาก เขียนการ์ตูน ลงไปในหนังสือที่ตีพิมพ์หนังสือแล้วเนี่ยทางกรรมการคณะกรรมการ Seven Book Award เนี่ยยัง อนุโลมหรือว่า ให้นักเขียนการ์ตูนที่มีผลงานตีพิมพ์ในเว็บนะครับ ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยสามารถจะรวบรวมแล้วปริ้นมาส่งเราก็ยังได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีสำนักพิมพ์ ท่านสามารถจะรวบรวมผลงานในโซเชียลของท่านเนี่ยส่งเข้ามาประกวดก็ได้ ส่งเข้ามากันเยอะๆ เพราะว่าวงการนี้ต้องมีผู้ส่งงานเข้ามามันถึงจะตื่นตัวแล้วก็สนุกสนานนะครับ